ยืนมา
หิมะตัด
เออ เออ
บังหัวป้า
ไปวนรอบนี้รอบก่อนเดี๋ยวมารอประจูน จับตรงๆนะ
หนูกลัวโทรศัพท์ตก ฉันมาทำอะไรที่นี่ ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้ว บ้าเดี๋ยวไปตันอีกบ้ามันมีเต็นตันบ้าบ้าบ้า
เราไม่
ว้าว อันนี้วิ่งนะอันนี้วิ่งอยู่อันนี้วิ่งอยู่นะคะ
มี ฟิตเนสอยู่ตรงข้ามกับออนเซ็น แล้วก็มี steam อยู่ในไอ้นี่เดียวกันหรือเวิ้งเดียวกัน
เอ๊ะคีย์การ์ดไปอ่ะ เอาแล้วนี่ไปไหนอ่ะ
ไปทางไหนอ่ะ
สระใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ป้าจูนบอกว่าจะเหวี่ยงเต็มที่เลย
เหรอ
โดนแน่
หนูจะเอาคีย์บอร์ดวิ่งหนีป้าจูนเลย
ยังไงนะ
แล้วก็จำว่ายน้ำหนีป้าจูน
ใช่ของนี่นะ นั่นไงมันมีไอ้นั่นแล้วนี่นะ
อืมโคตรร้อนอะ
โอ้ my god OMG
อ๋อนี่คือโซนใหม่เขา
ว้าวน้องเห็น
แกมีอันนี้ด้วย
ว้าว แต่พี่เขาบอกว่าสระเนี้ย หนูเล่นได้เลยนะ หมายถึงเนี่ยสระเนี้ย
ใช่
มันสระเด็ก
อยากเล่นอันนี้บ้าง
ได้ลงได้เลยเอาวางไว้เฉย
นี่นะ
รองเท้าไป
แกเต็มที่เลย ป่วยแน่
แกล้อไปฝั่งนู้นก่อนไหม
เออ
เจเจจะได้ไปนั่งนู้นปะ
เออแกเนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนมาดูแบบล่มๆก่อน
<laughs> ร้อนร้อน
โอ้ยตรงนี้เย็น
เออได้หนูไปเล่นฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่หาแล้วอย่างนั้นอ่ะ กอด เราได้ปะ
เอาก็ได้ให้ ถอดเหรอ
บอลเล่นได้แต่ว่าต่อเขาบอกว่าตอนนี้มันมีแค่อันเดียว
อ๋อต่อคิว
เพราะ อันเดียวเพราะว่า
แล้วไม้อ่ะ
ฝั่งนู้นเขาเอาไป เอาแกงขึ้นไปเล่นได้เลยนะฮะ
แต่ว่าหนูกลัวมันสาดน้ำโดน
เดี๋ยวมันก็สาดมันก็เต็มแล้วมันเดี๋ยวมันก็สาด
มาหันมา เอออันใหม่เล่นไปเลย
ไป
ป๊าป๊ามาเล่นกับหนู
มาแล้ว
ไปดิ
หน่อย
ก็เล่น
ไป
ไปแล้ว
น้ำลงมายัง
ไปเฮ้ยผู้ใหญ่ขึ้นได้ปะ
บ๊ายบาย
ไปหนูเอาเลยอันไหนก็ได้แล้วแต่เอาดิ
อันไหน นี่ แต่ว่าหนูกลัวน้ำอ่ะ
รอน้ำมันเทก่อนปะล่ะ
ไม่เป็นไร เอานี้นะเอามา
ไปดิไปเลยอันนี้ก็ได้ ไปเลย
มันไม่โดนใช่ไหม
ไปเลยเดี๋ยวมันเทมันก็เปียกไม่เป็นไรหรอกถือกล้องไประวังน้ำเข้าจมูก ปั๊บฟ้ากดหาไปแล้วไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ป๊าป๊าอันนี้โดนน้ำได้ไหม
ได้ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ได้แล้วแต่
มาให้ป้าก่อนแม่
ไป หนูถือถือ เดินหน้าไป
เราก็จะไปประมาณนี้
เลย
คือน้ำไม่ลึกเลยนะ
ได้แล้วเหรอ
ไปเอาแกขึ้นไปเลย
เดี๋ยวดำ
ได้ไปแล้ว
ก็คือเรากลัว
อันนี้นะ ขึ้นไป
ค่ะ คือแบบมันแบบ คือไม่รู้มันจะเต็มตอนไหนไง มันแบบ น่ากลัวมาก
เลย มา เอาทีละคนนะ
ขึ้นได้ไหม
ได้เอาทีละคน
ป้าไปจุดอุ้ม ให้ป้าถือไม้ก่อน ไม้เดี๋ยวมันกระแทกหน้า
ไม้วางนี่
ดู
หนูกลัวน้ำอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะหนูอยู่ในน้ำค่ะ
มาอ่ะถือขึ้นเลย
ไม่หนูกลัวน้ำเลย
ได้เหรอ
ได้ขึ้นเลยจับอยู่
อาป้าให้หนูไม่
ขึ้นเลย
ไป
เล่นได้ไหมหนูไม่เล่นได้ไหมหนูไม่เล่นได้ไหมแล้ว
เอา ไม่ตกหรอกไม่ตกมันไม่ลึกตัวเองก็รู้อยู่ว่าน้ำมันไม่ลึกอ่ะ เอานั่นแหละถือกับประจูนอ่ะ
ตาเธอพายนะ
มา
ประจุนพายให้เอาไหม
เอ้ย
สงสารว่ะ
ไปเอาไปเลย
ไปเลยไป
เนี่ยรอบนี้ไป
เดี๋ยวเราจะไปก่อนนะคะ
เฮ้ย
ปืนมันเสียว
ไม่ต้องเพียว ไม่ต้องเพียว
วัดจูนเคยพายเรือไหมอ่ะ
เฮ้ยพายได้
ไงวะ
ป้าจูน ป้าจูนมันคงแพงแล้วอ่ะ
ทำไมมันไม่วงกลมมากงั้น
นะ มาเดี๋ยวทำเองนะ
อ๋อรู้แล้ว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 
รู้แล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็ทำไม่ได้
อ่า
มันต้องลงลึกๆนี่
เออ
เออ
ไปป้าจูนสู้
โอ้ย มันเป็นว่าเราใช้ขาแม่แก
นะ
เราเปลี่ยนคนละข้างนะ เดี๋ยวแล้วนะ
<laughs> คว่ำเลยอะ
ป้าจูนไม่เคยลงแล้วป้าจูน ไม่ไงได้แล้วได้แล้วไม่ ยากนะ
อยู่เหมือนกันนะมันต้องยืนเบ้าแก
ลงนะ ลงนะพันพันไปชูนะป้าจูน
อ่ะดูก็ลงไอเอาแกงก็ลงนั่นน่ะ <laughs> เลื่อนยืนเลย
ป้าจูน สู้ๆนะ
ยืนป่ะ
ใช่ป่ะมัน
จะยืนไหม
อ๋อมันต้อง ยืนปะ
เออ
นั่ง
ได้ เอายัง ปล่อยนะ โอเค เดี๋ยวกลับมายืนตรงนี้
มายืน
ไม่ใช่มายืนตรงนี้ป้าจับอยู่ใต้เบาะ
ป๋าจับมันไม่ล้ม
ป้าจับมา
ไอ้นี่ก็กลัว
ยืนเอาเท้าไว้สองฝั่งไว้สอง หันไปทางแม่ ถ้าจะล้มถ้ามันจะร่วงก็คือโดดเลยเดี๋ยวป้าไป
แกกลัวมันต้องมายืนตรงนี้
จับ สลับข้าง สลับข้าง เออแล้วหนูถือไม้ ไปข้างนู้น ทางนี้ เออ
เอฟดู
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมันชนอ่ะ
มุดใต้นั่นดิ มุดใต้นั่น
ไปเลยจะได้
แล้วมาตรงนี้สวยกว่า ตรงนี้สวยกว่าลากขึ้นมาโอเคมานั่งครับ หนึ่งสอง จุด
เอายังเอาแล้วบอกเอาแกงจับเออจับอย่างนั้นจับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
จับห่างๆลูก
เริ่ม
ไม่ใช่ จับไว้นะ
ดูไอ้จูนดิ
จะดับ
เหมือนปลาโลมา
เอายัง
เดี๋ยว
แกมองกล้อง
ปลาโลมา
หนึ่งสองสามเอา ดูปลาโลมาดิ
เอายัง
แต่ว่าคนอื่นเขายังกล้าไปจับ ไปจับไปแม่ถ่ายรูปให้ เอาไหม ฮะ